สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องตัว Secret Baby Three สองกล่องกันค่ะ กล่องนึงจะเป็น Secret ของ Baby three V สาม mini นะคะ ส่วนอีกกล่องนึงจะเป็น Secret ของเข้าตรุษจีนค่ะ สำหรับพิกัดเราจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทั้งสองกล่องนี้จะเป็นแบบแกะเช็คการ์ดแต่ยังไม่แกะซองค่ะ เอามาลุ้นตาเองนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มแกะจาก Baby three V สาม mini กันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคราวนี้จะมีทั้งหมด สิบสอง แบบกับอีกหนึ่ง Secret นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบยังไม่แกะซองนะคะ สำหรับตัว Secret ของปอยนะคะ หน้าที่ได้จะเป็นหน้าผากสีชมพู ตากลิ้งซ้ายขวา ปากแลบลิ้นแล้วก็แก้มแมวแบบใหม่ค่ะ หน้าน้องแบลน่ารักมากเลยนะคะ สำหรับตัว Secret เนี่ยจะใส่ชุดมาเลยค่ะ มีโบหูกระต่ายสีแดงติดอยู่ แล้วก็เป็นชุดเอี้ยมสีเหลืองแบบนี้นะคะ ชุดน้องน่ารักมากเลยค่ะ สีน้องก็สวยนะคะ เป็นสีน้ำตาลละมุนละมุนค่ะ น้องจะเป็นหนูนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ตัวเล็กนะคะ ทีนี้มาดูที่การ์ดของน้องกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้อง Secret นะคะ ตรงตัวภาษาจีนจะเขียนว่าสูสู่แปลว่าหนูค่ะ น้องหนูสีน้ำตาลน่ารักมากๆนะคะ หน้าตาก็จิ้มลิ้มค่ะ ทีนี้มาแกะกล่องตัว Secret ของคอตรุษจีนกันบ้างนะคะ สำหรับคอตรุษจีนเนี่ย Secret จะมีสองแบบค่ะ คือฮ่องเต้แล้วก็ฮองเฮานะคะ มาทายกันค่ะว่ากล่องนี้จะเป็นน้องตัวไหน นี่ค่ะ กล่องนี้ก็จะเป็นแบบแกะเช็คการ์ดไม่แกะซองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นตาน้องกันค่ะ สำหรับตัวนี้จะเป็นน้อง Secret ฮองเฮานะคะ หน้าที่ได้จะเป็นหน้าผากสีฟ้า ตาร้องไห้ ปากแลบลิ้น แล้วก็แก้มจะเป็นส้มกับดอกบ๊วยค่ะ นี่หน้านี้น่ารักมากเลยนะคะ สำหรับ Secret ฮองเฮาจะใส่หมวกเชิดสิงโตมาแบบนี้ค่ะ ชุดก็เป็นชุดจีน เชิดสิงโตน่ารักมากเลยนะคะ หมายว่าตัวนี้ตัวชุดคุ้มมากๆค่ะ ชุดสวยนะคะ น้องจะเป็นกระต่ายหูยาวสีชมพูแบบนี้ค่ะ ตัวนี้กลิ่นหอมน่ารักมากๆด้วยนะคะ กลิ่นเหมือนบับเบิ้ลกัมค่ะ น้องฮองเฮาน่ารักมากๆนะคะ ทีนี้มาดูที่การ์ดของน้องกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องฮองเฮานะคะ ต่อมาเดี๋ยวปอยจะเปลี่ยนหน้าน้องให้ดูค่ะ สำหรับหน้าของน้อง Baby ที วี สาม mini แล้วก็หน้าของน้องคอตรุษจีนเนี่ยจะเป็นไซส์เดียวกันก็คือไซส์เล็กนะคะ เดี๋ยวปอยจะเปลี่ยนหน้าของน้อง Secret Baby ที วี สาม mini ให้เป็นตาร้องไห้แบบมีน้ำอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวคาปิบาร่าที่ปอยได้เป็นตาน้ำมาค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนเดิมจะเป็นช้อนสั้นนะคะ แงะหน้าน้องออกมา แล้วก็ใส่ตาน้ำกลับเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้น้องตัว Secret ก็เป็นตาน้ำสีม่วงแล้วนะคะ ดูน่ารักแล้วก็หน้านี้เข้ากับน้องมากๆเลยค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Secret ของทั้งสองคอลค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ